สวัสดีค่ะ เจสุดาค้าภูคำจากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ mInsight Talk สำหรับ อี พี นี้นะคะก็เป็น อี พี ที่แรกนะคะที่เราจะได้มาเจอกัน หลายๆท่านคงสงสัยว่าแล้ว mInsight Talk คือรายการเกี่ยวกับอะไร mInsight Talk นะคะก็จะเป็นรายการที่ให้ทั้งความรู้สาระและมีการอัปเดตข่าวสาร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประกันชีวิต หรือในเรื่องของการลงทุนค่ะ โดยแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานั้นก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆนะคะ และสำหรับ อี พี แรกนี้เราจะมีอะไรให้ติดตามกันบ้าง ในช่วงแรกค่ะ เราก็จะได้มาทำความรู้จักกับแบบประกันชีวิตในรูปแบบใหม่ที่เหมาะกับคนเจนใหม่ค่ะ และในช่วงที่สองของเรานะคะ เราก็จะได้มาทำการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุน ว่าปัจจุบันนี้ในช่วงนี้มีอะไรบ้างที่เราต้องติดตามและให้ความสนใจค่ะ สวัสดีค่ะพี่จูน
สวัสดีค่ะ
ขอบ ขอบคุณพี่จูนมากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติเป็นแขกรับเชิญใน อี พี แรกของ mInsight Talk ของเราในวันนี้ค่ะ ค่ะสำหรับพี่จูนนะคะ วันนี้ค่ะนกก็อยากจะมาพูดคุยกับพี่จูนในเรื่องของตัวประกันชีวิตรูปแบบใหม่นะคะ ที่เหมาะสำหรับคนเจนใหม่เลยนะคะ นั่นก็คือตัวประกันชีวิตควบการลงทุนหรือ Unit Link ค่ะ พี่จูนคะอยากจะให้พี่จูนเล่าให้ฟังนิดนึงอะค่ะว่าประกันในรูปแบบใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงคะ
โอ้โห ได้เลยค่ะนกก็ต้องบอกบอกว่าประกันชีวิตควบการลงทุนหรือว่า Unit Link นะคะจริงๆเหมาะกับคนรุ่นใหม่มากๆเลย
ค่ะ
เพราะว่าเป็นประกันที่เปิดโอกาสค่ะนะคะที่สำหรับคนที่เลือกซื้อนะคะ
อืม
เขาเลือกลงทุนได้ด้วยตัวเองค่ะน้องนกก็คือว่าถ้าเป็นประกันในอดีตนะคะ
อืม
อย่างเช่นประกันสะสมทรัพย์นะคะ ประกันตลอดชีพนะคะ ประกันบำนาญหรือว่าประกันที่คุ้มครองเป็นช่วงเวลาเนี่ย part ในส่วนของการลงทุนนะคะ ลูกค้าเลือกไม่ได้
อืมค่ะ
นะคะแต่ถ้าเป็นประกันชีวิตควบการลงทุนนะคะ ก็จะกลายเป็นว่าในเงินที่เราจ่ายเบี้ยไปนั้น สามารถเลือกการลงทุนได้ด้วยตัวเองค่ะ
อืม อืมสามารถเลือกการลงทุนได้ตัวเองหมดเลยใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นค่ะพี่จูนถ้ามันเป็นประกันในรูปแบบที่เขาเรียกว่าควบการลงทุนมันมีข้อดีหรือข้อควรระวังอะไรบ้างคะสำหรับคนที่สนใจอะค่ะที่อยากจะซื้ออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ต้องบอกบอกว่าจุดเด่นอันแรกเลยนะคะ ก็คงจะเป็นว่าเป็นการลงทุนที่เลือกเองได้ แต่ทีนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าไปลงในหุ้น หรือว่าไปลงในหุ้นกู้นะคะ ก็บอกว่าเป็นการลงทุนในกองทุนรวมค่ะนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของผู้ซื้อนะคะ ต้องมีการทำแบบประเมินความเสี่ยงนะคะ แล้วก็เลือกตัวกองทุนรวมนะคะ ที่เขาอาจจะเลือกกองทุนหุ้น กองตราสารหนี้นะคะ กองอสังหากองทองคำหรือว่าจัดเป็นพอร์ตก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นนะคะ
อืม
จุดสำคัญที่ต้องระวังก็คือบอกว่าต้องมีความเข้าใจเนอะว่าพอเป็นเรื่องของการลงทุนก็อาจจะมีเรื่องของความผันผวนนะคะแล้วก็คนที่จะตัดสินใจก็เหมาะกับเป็นแผนการเงินระยะยาวนะคะ
ค่ะ อืม
ที่อันนี้ก็อาจจะต้องบอกว่ามองกันไป ห้า ปี สิบ ปีนะคะ ในการที่จะเลือกความคุ้มครองพร้อมในเรื่องของออม แล้วก็ลงทุนค่ะ จุดเด่นนะคะที่ทางนกนกถามนะคะ
ค่ะ
ก็คือกองพวกนี้นะคะ ในเรื่องของตัวกรมธรรม์นะคะเราอาจจะได้ยินคำว่ามีความยืดหยุ่นนะคะ
ค่ะ อืม
ยืดหยุ่นนะคะ ยืดหยุ่นในที่นี้ก็คือบอกว่า ถ้าโดยแบบปกติทั่วไปอาจจะบอกชัดเลยบอกว่าคุ้มครองจนถึง ยี่สิบ ปี สิบห้าปีนะคะ
อืม
ตัวของกรมธรรม์ Unit Link ค่ะ คุ้มครองถึง เก้าสิบเก้า ปี
โห
นะคะ แต่ว่าเราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากจ่ายเบี้ยกี่ปีอ่า
อ๋อ
ออกแบบได้เองนะคะ สามารถที่จะเลือกคำเขาเรียกว่าหยุดพักชำระเบี้ยได้นะคะ
อืม
เลือกการลงทุนก็เลือกได้ แต่ไม่ใช่ว่าเลือกแล้วจบเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีความผันผวนหรือเราอยากเปลี่ยนกองทุนรวม สามารถเปลี่ยนได้ตลอดทางนะคะ
อือฮึ
นอกจากนี้ค่ะยังเลือกได้ในส่วนของทุนค่ะน้องๆ ปกตินะเราซื้อนะทุนประกันเนี่ยอาจจะบอกบอกว่า สอง ล้านฉบับนี้อ่านะคะ
ค่ะ
สามล้านห้าแสนหรืออะไรพวกนี้ไปนะคะ แต่ถ้าเป็น Unit Link ตอนต้นเราอาจจะบอกว่าโหยภาระเยอะนะคะถ้าวัยทำงานหรือว่าใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนอาจจะมีผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะ
อือฮึ
ส่งลูกเรียนต้องการความคุ้มครองสูง อาจจะตั้งทุนไว้ ห้า ล้านนะคะ พอถึงเราใกล้เกษียณปรากฏว่า เอ๊ะ พวกของภาระหนี้สินก็หมดลง อ่า ลูกก็เรียนจบแล้วนะคะ ลดทุนได้ด้วยค่ะนะคะ
อือฮึ
นี่ก็เลยบอกว่ายืดหยุ่นมาก เงินก็จะไหลไปอยู่ในเรื่องของการลงทุนมากขึ้นนะคะ นอกจากปรับเรื่องทุนได้ ปรับเรื่องเบี้ยได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงอย่างที่เรามีอย่างโควิดนะ เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ตัวของกรมธรรม์ Unit Link คุณสามารถนะคะ ที่จะต้องบอกบอกว่าเลือกที่จะปรับเบี้ยได้นะคะว่าเอ๊ะอาจจะบอกว่าลดในตัวของเบี้ยที่เราจ่ายในช่วงที่เรามีความอะไรต้องเลือกเศรษฐกิจต่างๆนะคะ
อือฮึ อาค่ะ
รวมถึงต้องบอกว่ายืดหยุ่นในเรื่องของตัวเงินนะคะ ว่าถ้าเราชอบนะในบางช่วงเรามีโบนัส บางคนบอกว่าเอ๊ะเอาตังค์ไปทำอะไรดี ก็สามารถซื้อกองทุนรวมของ Unit Link เพิ่มได้ก็เรียกว่า Top Up นะคะ
อืม
ก็จะได้ความคุ้มครองนะคะ ได้ในเรื่องของตัวมูลค่าการลงทุนที่ปรับเพิ่มตามที่แบบกำหนดนะคะ หรือในระหว่างทางถ้าสมมติบอกว่ามีความต้องการใช้เงิน ปกติก็ตัวของกรมธรรม์ทั่วไปนะคะ ก็ต้องกู้ถูกไหมคะ
อืมค่ะ
เราต้องเสียดอกเบี้ยนะคะ แต่ถ้าเป็น Unit Link ค่ะ สามารถที่จะถอนเงินได้โดยการขายหน่วยลงทุนค่ะ ซึ่งก็อาจจะบอกว่าถอนไปความคุ้มครองก็จะลดลงนะ
อืม
อันนี้ก็เลยบอกว่ายืดหยุ่นมากๆเลยค่ะ
อืมโอ้เป็นอีกหนึ่งแบบประกันนะคะที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์สำหรับคนในยุคนี้แล้วก็ใน Gen นี้มากเลยนะคะพี่จูนแล้วในเรื่องของการบริหารน่ะค่ะมันมาเกี่ยวข้องประกันตัวเนี้ยที่เราได้ฟังมาคือเกี่ยวข้องกับเรื่องกองทุนด้วยทางเมืองไทยประกันชีวิตอะค่ะมีการดูแลหรือบริหารจัดการยังไงหรือมีบริการพิเศษอะไรให้กับลูกค้าที่ซื้อประกันไปแบบนี้บ้างไหมคะ
ค่ะ และบางท่านฟังถึงตรงนี้อาจจะห่วงเนอะว่าเอ๊ะเราก็อาจจะไม่ได้แบบว่ามีเวลาตามนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ เราได้รับใบอนุญาตนะคะ ประกอบธุรกิจนะคะ ในเรื่องของการจัดการกองทุนส่วนบุคคลค่ะ เป็นใบอนุญาตหลักทรัพย์จากสำนักงานกลตเลยนะคะ ในใบนี้ค่ะ ทางเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ เรามีทีมผู้จัดการกองทุนนะคะเรียกว่า
โอ้
Fund Manager ดูแลพอร์ตของ Unit Link นะคะ ก็จะดูแลตั้งแต่ต้นการคัดเลือกสรรนะคะ ว่ากองไหนที่ผลตอบแทนดีระยะยาวนะคะมอนิเตอร์ไปตลอดทาง
อืม อือฮึ
รวมถึงเขาเรียกว่าจัดพอร์ตการลงทุนนะคะ หรือว่าเราอาจจะได้ยินคำว่า
อ๋อ
asset allocation นะคะ
ค่ะ
กระจายการลงทุนให้ อันนี้ก็จะมีพอร์ตแนะนำให้ตามระดับความเสี่ยงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น
อืม
service ที่เรียกว่าพิเศษเลยที่เรามีให้นะคะนอกจากนั้นค่ะ
อือฮึ
ตัวของ M- เอ็ม ที แอล เองนะคะ ก็จะมีว่าในระหว่างทางนะคะ
ค่ะ
ถ้าเลือกในเรื่องของบริการที่เรียกว่า เอ็ม ที แอล Portfolio Management อันนี้ก็วางใจเลยว่าอยู่ในมือของผู้จัดการกองทุนค่ะ
อื ม
ที่จะดูแลปรับพอร์ตตามสถานการณ์นะคะ อาจจะมีการปรับนะคะสัดส่วนการลงทุน หรือถ้ากองไหนผลตอบแทนไม่ดีก็มีการที่จะบอกว่าปรับเข้าปรับออกได้นะคะ อันนี้ก็เรียกว่าสร้างความเรียกว่าเบาใจนะคะ ให้กับตัวของลูกค้าค่ะ
อืมค่ะโอ้โฮเท่าที่ฟังพี่จูนมานะคะถือว่าแบบประกันแบบเนี้ยค่อนข้างจะน่าสนใจมากแล้วเมืองไทยประกันชีวิตนะคะก็มีบริการตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะในเรื่องของการเลือกแบบประกันนะคะมีความยืดหยุ่นนะคะจัดให้มันเหมาะสมกับความต้องการในแต่ละช่วงชีวิตของแต่ละคนรวมถึงมีคนนะคะที่เข้ามาคอยดูแลนะคะสร้างความสบายใจนะคะให้กับคนที่เป็นลูกค้าหรือซื้อประกันแบบนี้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้พี่จูนนะคะฝากค่ะถึงลูกค้าแล้วก็ผู้ที่กำลังชมในรายการ mInsight Talk ของเราที่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนเจนใหม่ค่ะถึงแบบประกันเมืองไทย Unit Link ของเรานี้นิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็ต้องบอกบอกว่านะคะ กรมธรรม์ประเภทนี้นะคะ เหมาะนะคะในทุกช่วงวัย โดยเฉพาะสำหรับมนุษย์เงินเดือนวัยเริ่มต้นทำงานค่ะ เพราะว่าเริ่มสร้างความคุ้มครองออมและสร้างโอกาสผลตอบแทนจากการลงทุนในกองทุนรวมนะคะ แล้วก็เรามีหลากหลายนะคะ ให้เลือกทั้งจ่ายเบี้ยครั้งเดียวนะคะ จ่ายเบี้ยนะคะ รายงวดนะคะ หรือว่าการแนบกับความคุ้มครองสุขภาพค่ะ ก็ถือว่าได้เป็นการสร้างความคุ้มครองทั้งชีวิตและสุขภาพนะคะ แล้วก็อยากให้มั่นใจกับทาง เอ็ม ที แอล นะคะ ในกรมธรรม์ Unit Link เราเป็นเจ้าแรกเลยที่มีบริการนะคะ ในเรื่องของการจัดการดูแลพอร์ตให้นะคะ และไม่แค่นั้นค่ะน้องนก เรามีบริการหลังการขายนะคะก็คือในระหว่างทางเรามีเรื่องของการรีวิวกรมธรรม์ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นท่านที่ถือกรมธรรม์ของ
อืม
Unit Link ของ เอ็ม ที แอล นะคะ ในระหว่างทางก็อาจจะบอกว่า เอ้ย อยากจะรู้ว่าพอร์ตของเราเป็นยังไง อ่ะ กรมธรรม์นั้นเป็นไปตามแผนการเงินที่เราวางไว้ระยะยาวไหม สามารถติดต่อผู้เชี่ยวชาญของเราได้ค่ะ
ค่ะโอ้โฮเป็นอีกหนึ่งนะคะแบบประกันที่น่าสนใจมากเลยสำหรับวันนี้นะคะ อี พี นี้เราก็ต้องขอขอบคุณพี่จูนอีกครั้งนะคะที่ได้มาแชร์นะคะแล้วก็แบ่งปันความรู้ดีๆในเรื่องของตัวประกันชีวิตควบกับการลงทุนให้กับเรานะคะเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าใน อี พี ต่อๆไปนะคะก็จะได้รับเกียรติจากพี่จูนอีกนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ และสำหรับในช่วงที่สองนี้นะคะเราจะมาทำการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนค่ะไม่ว่านะคะจะเป็นข่าวสารในไตรมาสที่ผ่านมานะคะรวมไปถึงค่ะในไตรมาสนี้นะคะมีอะไรบ้างที่จะต้องติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับนะคะแขกรับเชิญในช่วงนี้ค่ะก็จะเป็นผู้จัดการกองทุนค่ะที่มีประสบการณ์นะคะมามากกว่าสิบปีเลยนะคะของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนของเราสำหรับแขกรับเชิญในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นคุณชนการต่างธนาพรนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายจัดการลงทุนเพื่อผลิตภัณฑ์ควบการลงทุนบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตง วันนี้ต้องขอบคุณพี่ตงมากเลยนะคะ ที่ได้ให้เกียรตินะคะกับทางรายการ mInsight Talk ของเราที่จะมาอัปเดตนะคะ ข่าวสารแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ก็ขอเชิญพี่ตงได้เลยค่ะ
โอเคครับเอ่อคือจริงๆถ้าจะพูดไตรมาสนี้หรือหรือที่ผ่านมาเนี่ยถ้าไม่พูดถึงปีที่แล้วก็คงไม่ได้ เพราะว่าจริงๆปีที่แล้วเนี่ยมันเรียกได้ว่าเป็นฐานของทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือถ้าถ้าถ้าเกริ่นนิดนึงก็คือประมาณสักช่วงกลางปีที่แล้วอาจจะจำพอได้ว่าอย่างในสหรัฐเองเนี่ยเอ่อเงินเฟ้อเคยขึ้นไปถึง
ค่ะ
เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้
นะครับสูงมาก
ค่ะ
แล้วก็ถึงแม้ปัจจุบันเนี่ยจะค่อยๆทยอยลงมาสู่ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ละ แต่ก็ยังเรียกว่าสูงกว่าระดับปกติที่เขาอยากจะให้เป็นกัน
อืมค่ะ
นะครับระดับปกติก็ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ อย่างในไทยเองเนี่ยกลางปีที่แล้วเราก็สูงเหมือนกัน เราเคยขึ้นไปถึง เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ลดลงมาแล้วเหลือประมาณสัก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกได้ว่าอยู่ในเรนจ์ของที่แบงก์ชาติต้องการแล้วแต่ว่าก็ยังยังชะล่าใจไม่ได้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคือเงินเฟ้อที่สูงเนี่ยมันก็ส่งผลให้ทางธนาคารกลางเองเนี่ย
อืม
เขาต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ย
โอ้
นะครับ อย่างในสหรัฐเองเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยการขึ้นดอกเบี้ยในรอบ สิบสอง เดือนเนี่ยเขาขึ้นจากระดับประมาณสัก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นไปเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันเรียกได้ว่าทั้งความเร็วแล้วก็ความแรงเนี่ยมันแทบจะไม่เคยเกิดลักษณะนี้มาก่อนนะครับ
อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้นพอเร่งขึ้นดอกเบี้ยเร็วแล้วก็แรงอย่างนี้เนี่ยการลงทุนปีที่แล้วเนี่ยถ้าใครลงทุนเนี่ยก็คงจะประสบกับตัวเอง ก็คืออย่างหุ้นสหรัฐเองเนี่ยลดลงไปประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ
นะครับ
้
ที่เซอร์ไพรส์ก็คือปกติเวลาหุ้นลงเนี่ยตราสารหนี้มันจะเป็นตัวกระจายความเสี่ยง ปีที่แล้วเนี่ยตราสารหนี้ผ่านดัชนี Bloomberg ยู เอส Aggregate เนี่ยติดลบไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันไม่เคยถ้าไปไล่ดูปีปฏิทินเนี่ยตั้งแต่ที่เขาจัดตั้งมากว่า สี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยตัวดัชนีตราสารหนี้เนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ยเขาจะลบเยอะที่สุดก็ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์
อ๋อค่ะ
นะครับปีที่แล้ว สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเยอะมากนะครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าใครลงทุนปีที่แล้วเนี่ยน่าจะเจ็บตัวกันทั่วหน้า <laughs> นะครับ เพราะว่ามันมันมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ไม่ค่อยได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้สำหรับหุ้นไทยเองเนี่ยปีที่แล้วก็ค่อนข้าง resilient พอสมควรนะครับบวกรวมปันผลด้วยเนี่ยบวกไปประมาณ
อืม
สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะครับ เพราะว่าไทยเราเองเนี่ยอาจจะมีสตอรี่ที่ต่างจากคนอื่น คือเราเปิดประเทศหลังชาวบ้านเขานะครับ แล้วก็มีข่าวเรื่องจีนจะเปิดประเทศนะครับ แล้วหุ้นของเราเนี่ยบางตัวก็ได้อานิสงส์จากราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคือปีที่แล้วเนี่ยเราก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบงก์ชาติของไทยเองเนี่ยไม่ได้เร่งขึ้นดอกเบี้ยมากนะครับ เพราะปีที่แล้วไทยก็ทำได้ค่อนข้างดีพอสมควร
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นแต่แต่แต่ถ้ามองนะครับการลงทุนในต่างประเทศเนี่ย เอ่อมองเป็นระยะยาวเนาะนะครับการปรับตัวลงในปีที่แล้วเนี่ยมันก็ถือเป็นโอกาสแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าราคามันลงมาแล้วนะครับผมยกตัวอย่างอย่างถ้าเราไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐสิบปีนะครับลงในช่วงต้นปีที่แล้วนะครับต้นปี
อืม ค่ะ
สองพันยี่สิบสองนะครับได้ดอกเบี้ยประมาณสัก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือสิบปีอ่ะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเราลงช่วงเนี้ย มันจะอยู่ที่ประมาณสัก สามจุดสี่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เยอะกว่ากันเป็นเท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็คือมองว่าการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยมันก็เริ่มกลับมาน่าสนใจอีกครั้งหนึ่ง
อืมค่ะ
ในในแง่ของการลงทุนระยะยาวนะครับข้ามมาปีนี้เนี่ย ผ่านไปแล้วประมาณเกือบสี่เดือนนะครับเราพูดถึงประมาณสักถึงสักวันที่ยี่สิบหกเมษายนนะครับ ตลาดหุ้นสหรัฐก็ดีดขึ้นมาได้ค่อนข้างดีประมาณทั้งทั้ง
อืม
year to date เนี่ยประมาณสัก ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ไม่มีความผันผวนนะครับเพราะอย่างเดือนกุมภาเนี่ยก็ตลาดหุ้นสหรัฐก็ลงไปประมาณสัก สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ทั้งปีเนี่ยก็เรียกว่าบวกประมาณ ห้าจุดหก นะครับหุ้นจีนนะครับคนก็หวังไว้เยอะนะครับว่ามันมีเรื่องของ reopen นะครับปรากฏว่าพอตอนนี้ก็แฟลตติดลบประมาณสัก ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือต้นต้องบอกว่ามกราเปิดมาเนี่ยบวกขึ้นไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับพอกุมภาเนี่ยติดลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือเรียกว่าเป็นรถไฟเหาะเลยหุ้นจีนเนี่ยเพราะฉะนั้นคือความผันผวนเนี่ยมันยังมีอยู่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนในปีนี้ก็ยังต้องระมัดระวังนะครับจะเห็นข่าวเรื่องของการปิดตัวของบางธนาคารในสหรัฐนะครับก็
อืม
บางคนก็จะมองว่า อ๋อนี่ไงมันเริ่มเกิดวิกฤตแล้ว
อือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องคัดดอกเบี้ย นะคนที่มองกลุ่มนี้ก็จะมองค่อนข้าง
อืม
positive กับการลงทุนในหุ้น
อือหือ
นะครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งเขาก็มองว่าก็เศรษฐกิจมันก็ยังดีอยู่เลยนะนะฮะการอัตราการว่างงานเนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีของสหรัฐ
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็ตัวของเฟดเองเนี่ยเขาก็มีสร้าง facility ขึ้นมาว่าเฮ้ยแบงก์ไหนมีปัญหาเนี่ยมากู้กับเขาได้
อืม
เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะมองว่าเฮ้ยมันไม่มีปัญหานะครับมันมันน่าจะไปต่อได้เศรษฐกิจยังดีอยู่เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็มองว่าดอกเบี้ยมันน่าจะยังอยู่ในระดับสูงต่อไปนะครับ
อือหือ
แล้วซึ่งซึ่งกลุ่มนี้ก็จะมองว่ามันน่าจะผันผวนนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าฝั่งไหนถูกฝั่งไหนผิดเนี่ยก็ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับเพราะว่าสภาสภาวะการลงทุนในปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็มีมีปัจจัยหลากหลายมาก
อืม อือหือ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องติดตามก็คงเป็นเรื่องของเนี่ยการดำเนินนโยบายเรื่องดอกเบี้ยของธนาคารกลางโดยเฉพาะในสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมจะกล่าวถึงว่าเอ๊ะแล้วในภาวะการลงทุนแบบนี้ แล้วเราควรจะลงทุนกันยังไงดีนะครับคือเราคงอยากได้การลงทุนที่
ค่ะ
เวลาขาลงเนี่ย มันอาจจะลงแต่มันลงไม่เท่าคนอื่น
อ่า ค่ะ
นะครับในขณะที่ขาขึ้นเนี่ย เออเราก็ตามเขาไปบ้างนะครับ
อือฮึ
ซึ่งการลงทุนแบบนี้เราก็มีบริการให้เหมือนกันนะครับ
อืม
คือทีมลงทุนของเราเนี่ยก็มีการลักษณะที่เรียกว่าจัดเป็นพอร์ต ตามระดับความเสี่ยงห้าพอร์ตนะครับ
อือฮึ
ซึ่งอันนี้เป็น service ที่เรียกว่า เอ็ม ที แอล Portfolio Management Service นะครับก็เรียกได้ว่าถ้าลูกค้ามาเนี่ยก็ทำแบบประเมินความเสี่ยงนะครับแล้วก็ แบบประเมินความเสี่ยงก็จะบอกเลยว่าท่านเหมาะกับระดับความเสี่ยงแบบไหน นะครับแล้วก็สามารถจิ้มได้เลยว่าโอเคเป็นพอร์ตระดับความเสี่ยงสูงสุดนะครับก็ยกตัวอย่างนะฮะผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าพอร์ตความเสี่ยงสูงสุดก็คือ aggressive อันเนี้ยตราสารหนี้จะน้อยหน่อยก็มีประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไล่เรียงมันก็จะค่อยๆเพิ่มระดับตราสารหนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนพอร์ตความเสี่ยงต่ำสุดเลย low risk เนี่ย จะมีตราสารหนี้ประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะครับซึ่งพอร์ตทั้งห้าพอร์ตเนี่ยก็จะมีทีมทีมผมนี่แหละนะครับก็มีมีมีเพื่อนร่วมทีมอีกประมาณสักห้าคนนะครับรวมๆกันก็ช่วยกันดูในเรื่องของการคัดเลือกกองทุนเข้ามาเป็นตัวแทนสินทรัพย์ต่างๆนะครับรวมไปถึงการจัดน้ำหนักการลงทุนในแต่ละสินทรัพย์เพราะฉะนั้นก็อยากให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าตรงนี้เนี่ยมีคนดูแลนะครับแล้วก็มีการคัดเลือกที่เหมาะสมที่สุดนะครับผมยกตัวอย่างการคัดเลือกกองทุนเนี่ยเราไม่ได้เลือกเพราะว่ากองทุนนี้เป็นบลจ.ที่สนิทกับเรานะครับเราเลือกเพราะว่ากองทุนนี้
ค่ะ
เราคัดมาแล้วว่า
อืม
ผลตอบแทนที่เขาให้เนี่ยค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็มีการบริหารจัดการที่ดีนะครับเราดูองค์ประกอบเรื่องแนวทางการบริหารจัดการดูองค์ประกอบเรื่องบุคลากรที่เขาบริหารอยู่ด้วยนะครับเพราะก็อยากจะให้มั่นใจได้ว่ามีคนดูแลอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับพอร์ตตามภาวะตลาดที่ค่อนข้างเหมาะสม นะครับซึ่งตรงนี้ในใน detail เนี่ยคงคงไม่ได้พูดใน session นี้แต่ว่าคิดว่าลูกค้าแต่ละท่านก็น่าจะสามารถไปคุยกับตัวแทนการขายได้นะครับอันนี้ก็ก็เลยอยากจะฝากไว้ว่าในภาวะการลงทุนที่ผันผวนเนี่ยผมคิดว่าการกระจายความเสี่ยงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
อืม อืม
นะครับเราก็อยากจะให้การลงทุนของเราเนี่ยมันค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับเพื่อลงทุนระยะยาวและได้ผลประโยชน์ที่สูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ
ได้ค่ะอุ้ยเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากเลยนะคะวันนี้นะคะพี่ตงนะคะก็ได้มาอัปเดตนะคะข้อมูลข่าวสารเนาะตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะรวมมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะและที่สำคัญที่นกว่าน่าสนใจมากเลยนั่นก็คือบริการนะคะ เอ็ม ที แอล Portfolio ของทางเมืองไทยประกันชีวิตเองที่จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะทำให้ลูกค้านะคะที่ให้ซื้อตัว Unit Link นะคะมั่นใจมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่โต่งมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้นะคะแล้วก็แชร์สิ่งดีๆให้กับพวกเราฟังในวันนี้นะคะ สำหรับช่วงสุดท้ายนี้นะคะฝากทุกท่านกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามนะคะรายการ mInsight Talk ของเรานะคะได้ทางช่องทาง YouTube Facebook หรือ Instagram ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เมืองไทยประกันชีวิตให้คุณคุ้มค่ามากกว่าแค่คุ้มครอง เพราะความสุขคือทุกอย่างจากเมืองไทยประกันชีวิต